นี่จ้ะเพื่อนๆ ลูกโยฮันนัสเบอรี่ อันนี้จะเอาไปฝากเพื่อนจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนข้างบ้านก็จะมาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า จุงกะเดอจำไม่เอาบังปโอนกรุบกรุบเนี่ย มาค่ะวันนี้ Weemon Bansuon พามา จะพามาเก็บและพามาชมนะคะ ลูกโยฮันนัสเบอรี่เนาะผลไม้เมืองหนาวนะคะ นี่ ต้นเล็กๆนี้เต็มต้นเลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนข้างบ้านเข้ามาเก็บ เอาไปทำแยมจ้ะ ถ้าเขาสุกเต็มที่นะคะ กินกับ พริกป่นน้ำปลาหวาน โอ้โห สุดยอดจ้ะ กินไปแล้ว 2-3 รอบจ้ะ นี่ อันนี้ก็ต้นใหญ่ เดี๋ยวจะให้เขามาเก็บเอาต้นนี้ กินไม่หมดหรอกจ้ะ มีเยอะแยะก็ แบ่งปันกันเนาะ อันไหนพอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปัน นี่จ้ะ แดงทั้งต้นเลย เดี๋ยว ให้เขามาเก็บเอาต้นนี้จ้ะ ถ้าเขาสุกเต็มที่ก็จะมีสีแดง แดงเข้มเลยนะคะ แดงเข้ม ถ้าจะกะเอาความหวานก็คือ 50-50 ค่ะ กินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานพริกผงใส่กะปิเนี่ยโอ้โหสุดยอด ขนาดพูดเมื่อวานก็กินไปแล้วค่ะ ป้าคาพาไปดูอีกต้นหนึ่ง โอ้ยดูสิ อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่จ้ะ แต่ต้นเล็กๆก็ดกดก บอกให้เขามาเก็บช่วงเช้าเพราะตอนเย็นก็ จะไป กินข้าวที่บ้านเพื่อนจ้ะ เขาชวนไปกินข้าว ไปดูอีกต้นหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวก่อน ไหนๆก็ กุหลาบก็กำลังจะออกเป็นชุดที่2แล้วค่ะ ออกดอกเต็มต้นเลย อันนี้สีสวย สีส้ม ส้มจะมีกลีบสีแดงๆ สีส้มหลายชั้นจ้ะ โอเค ท้องฟ้าวันนี้ก็เริ่มเปิดหน่อยจ้ะ เมื่อก่อนก็ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบสีชมพูดอกใหญ่จ้ะ แต่ สงสัยเขาจะหมดอายุไขแล้วมั้ง ปลูกหลายปีตั้งแต่เจ้าของบ้านเก่าเนาะ ก็ยังเห็นจากต้นเขาอยู่จ้ะ ป้าชาพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นผลไม้ นี่ ต้นนี้หนักกว่าเก่าอีก หนักจริงๆ <laughs> หนักทั้งผล ถ่ายไว้หลายรอบแล้วแต่ว่ากล้องมันไม่ค่อยจะจับ มันมัวบ่อยๆก็เลยต้อง ลบทิ้งจ้ะ นี่ ต้นนี้ โคตรดกเลย ดกจนหัวห้อย <laughs> ระยุระเยียะ นี่ นู่นจ้ะ ดกบ่ นี่ พุ่งเป็นพวง พุ่นนะ เฮ้ย สวยมาก สวยมากเลยจ้ะ อันนี้เอาไว้ก่อน ก็เอาไว้ให้เจ้าของบ้านใหม่เขาด้วย เนาะเขามีลูกเล็กๆเด็กจะได้มาเก็บกินเด็กเขาชอบเก็บค่ะ นี่ โอ้ย สุดยอดแห่งความดกเลยจ้ะ โคนยันยอด กล้องเอาใจยากมาก เนี่ยเป็นทั้ง ต้นไม้ประดับ เป็นทั้งผลไม้เพราะว่าเขา ดก ดกอะไรจะขนาดนั้น อันนี้ผลสีขาวจ้ะ ผลขาวก็จะไม่ค่อย ติดสักเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวไปดูลูกผสมจ้ะ ลูกผสมนี่ก็ ลูกใหญ่จ้ะ สวยเนาะ ถ้าเขาสุกเต็มที่ <coughs> ผลก็จะสีขาวนะคะ ขาวเหมือนไข่ปลา สวยมากเลย กิ่งนู้นก็เยอะจ้ะ กิ่งตรงไปนู้น เก็บเอาแต่ลูกแดงๆมันจะได้หวานเยอะหน่อย อ้าวลืมพูดเลยเมื่อกี้ จ้องเก็บจนลืมพูดเลยจ้ะ ไม่รู้พูดกันเข้าใจหรือเปล่าเมื่อวานบอกให้เพื่อนบ้านมา พอดี ตอนพูดนะเสียงรถไฟวิ่งไม่แน่ใจว่าเขาได้ยินหรือเปล่าเนาะ จ้ะ นี่จะเก็บไปให้เพื่อนด้วย คนที่นี่เขาชอบนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของฝากอะไรที่ว่าเราปลูกเองอะ เพราะว่าเขา ค่อนข้างที่จะ เชื่อใจว่าไม่มียา ไม่ได้ฉีดยาพิษเนาะไม่ได้ฉีดเคมีโอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่มาก็เดี๋ยว เอาไปให้เขาก็ได้ ดิงดิง เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้อีกนิดหน่อยต้องขอ วางกล้องจะได้เก็บได้เต็มที่เนาะจ๊ะ ดูดิ ใส่ตุ้มหู <laughs> สวยมาก แจ๊ดนั่น วันนี้ Weemon Bansuon มาบ้านเพื่อนนะคะ เขาชวนมาทานข้าว ก็เลยอยากเก็บวิวจ้ะวิวสวยๆ วิวสวยๆอยู่บนตึกนะคะ